โอเคครับ ปล่อยครับ ไอ ดี นี้พันห้าอา ชุดตอนนี้นะฮะสู้ อืมโคตรเท่เลย อัดคลิปลง YouTube เหรอ เวลาขายอะครับ จะได้แบบส่งคลิปนี้ไปอะครับ เพราะว่าส่งคลิปเป็น Messenger ไปแล้วภาพแตกตลอดเลย เออ ภาพมันแตกอะ ผมเอาคลิปลง YouTube แล้วก็ส่งลิงก์ YouTube นั้นไปให้เขาดีกว่า ภาพมันสวยกว่า โห มีชุดมังกรด้วย ไม่ส่งครับ ยังก่อน ยังไม่ขายครับ ยังไม่ทันได้เล่นเลย พันห้าก็ไม่ปล่อยครับตอนเนี้ย เออ เพิ่งเปลี่ยนเลยครับ เพิ่งเติมเลย ดี
찾은 내 클로버 올 것 같은 내게로 너란 행운도 멋지지 누가 뭐라 해도 널 알아 갈수 록 yeah, let's go.
อื้อหือชุดสวยมาก
공존할 수 없는 것은 없어. 넌 나의 only one 널 lucky one cause I 몰아치는 순간 내 세 상에 멈춰서 넌 나의 only one 너를 발견한 순간 더 찬란히 빛나는 I'll be the lucky one.
ชุดทองเยอะมาก
너와 나 이곳에 Keep on coming
ชุดโพไซดอนโคตรสวยเลย
같은 시간 속에 oh 하나 된 그 순간
โอ้โห มีฟิวชั่นตอนท้ายชุดด้วย มีชุดน้ำแข็งด้วย แข็งด้วย มีชุดฮาเดสด้วยอะครับ เอาจริง ตึงมากอะ มีชุดพ่อมดด้วย ผมหล่อชิบหาย คือถูกใจ ถูกใจเลยครับ สวย สวยจริง
ชอบในความที่เขาแบบ
สวยอ่ะพี่เออ สมกับแบบเป็นไอดีที่แบบเขาอยากซื้อคืนเลยอ่ะ อุ้ย ชุดโคตรสวย
แล้วเขาจะขายมาทำไมตั้งแต่แรกแล้วเขาไม่ไปซื้อคืนจากอีแม่ค้าตั้งแต่แรกที่เขาขายพันหนึ่งแล้วทีนี้จะมามาขายแบบมาซื้อต่อในราคาถูกลงบ้าหรือเปล่า
มีชุดมังกรด้วย มันมีแต่ชุดหล่อๆครับ ตอนเนี้ย หล่อจริง ชุดนี้โอ้โห เป็นเส้นเลย ดาวตกเป็นเส้นเลยอะ ชุดปลาทอง อื้อหือ มีชุด มีแต่ชุดสวยๆอ่ะ ชุดนี้น่ารักมากเลย ชุดหมี อ่ะ ได้ อ่ะ ได้ชุดแต่งกับคู่กับรองเท้าแล้ว
แล้วมีรองเท้าไอ้นั่นไหมครับอาชิบะ
มีครับ หาโดย หา ถ้าไม่มีชิบะไม่ซื้อฮาฟู ท่อนล่างประมาณนี้ครับ เชอะ อุ้ย มีครับรองเท้าชิบะ
ครับ
เสื้อสีม่วง สวยดีนะ โอ้ มีเสื้อโคตรสวยเลยเสื้อนั้น ทรงผม เกลียดหน้ามันว่ะ ขอเปลี่ยนหน้าแป๊บนึงครับ ไม่ชอบหน้าแบบนั้นอะ ขอเปลี่ยนหน้าก่อน เออ หน้านี้ก็ดี โห ทรงผมนี่ยังหล่อ ตายริ้ว ไอดีคุ้มเวอร์ ชิบะนี่ครบเซตเลยครับ โอเคอยู่
กินแล้วครับ
เออ ชอบเลยอ่ะ ทรงผมนี่ยังหล่อฮาฟู กดเซฟก่อน หล่อหล่อ โอเค ถุงมือ เสื้อราศี น่าจะครบ หรือว่าไม่ครบ ไม่รู้นะครับ มีแค่นี้ราศีอะครับ ประดับ ไล่ทีละอันเลย อันนี้ยานพาหนะครับ มีไม่เยอะ แต่ชุดสวย มียานไปก็เท่านั้นนะไม่ชอบใส่ ไม่ชอบใส่ยาน
บางอันมันก็ลบเกินจริงๆนะ
จริงมันลกไปอะครับมันเวอร์อะ เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยหน้านี้หล่อมากเลย มีไปก็รกครับ ไม่ชอบใส่
แต่บางอันมันก็ดูเข้าธีมกับชุดดีครับ
มันรกอะ
อะไรก็ได้ที่มันไม่ลอยลอยเยอะๆอะ
เฮ้ยหน้านี้หล่อ ถ้าปรับหุ่นแบบหุ่นอ้วนได้นี่ผมปรับแล้วนะ เอาแบบอ้วนกลมเลยล่ะ
ไม่ได้หรอกครับเกมพวกนี้
ใช่ มันหล่อไว้ก่อนนะ แต่ถ้าเป็นเกมแบบเกมใน เพย์ สี่ ผมอะปรับเป็นหุ่นอ้วนเลยนะ อ้วนเตี้ยๆกลมๆเลยแหละ เอาทั้งเตี้ยเอาทั้งอ้วนเลย เอาแบบเตี้ยสุดอะอุ้ยหน้านี้โคตรหล่อเลย
เดี๋ยวไปตัดขาแบบจะได้เตี้ย
ไม่คุ้มครับ อุ้ยหน้านี้เท่ว่ะ โคตรเท่อะ โอ้โห หน้าหล่อว่ะ ปีกนะครับปีก ปีกอะไรวะ ทำไมไม่เห็นอะ อ๋อปีกนี้ อันนี้อะไรอะ สวยจัง แอบดูน่ากลัวอยู่นะ โหปีกเยอะมาก อุ้ยปีกนี้โคตรสวย ถูกใจเลยครับฟู เฮ้ยปีกนี้เปล่งดี นี่กระเป๋า กระเป๋าแมว มีแมวด้วยว่ะ แมวกอดหลัง โอเคเลย ชอบ ปีกนี้สวย โอ้มีแมวมีหมีด้วย คือที่ติดหลังคือโอเคกว่า ไอ ดี เก่าเยอะเลยครับ เยอะกว่า สวยกว่า วี เก้า นี่คืออายเป็นแมวเลยอะ ไอ ดี เก่า วี เก้า อะ ไอ ดี นี้คือถูกใจมากครับ ปีกที่ติดหลังนี่คือมันมันมันยิ่งกว่า ถอดนะครับ พอดีว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันรก อืม ของประดับก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะปิดคลิปละ สิบจะสิบนาทีแล้วครับ นี่ส่วนหัว ไม่ต้องเยอะหรอก ผมใส่ไม่เยอะ ใบหน้า ก็ประมาณนี้ แล้วก็ข้อมือเนาะ โห คือเจ๋งอ่ะ อันนี้คือเจ๋งอ่ะ มีตุ๊กตาให้กอดอ่ะ น่ารักเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแคปไปให้ดูครับ คือกอดเลยอ่ะ โคตรน่ารักอ่ะ เออ ถูกใจว่ะ อุ้ย มี Nintendo ให้จับด้วยอ่ะ เอาดีๆ มี Nintendo ให้เล่นด้วยอ่ะ เดี๋ยวแคปให้ดูครับ เวลามันจับแล้วมันถือเล่นอ่ะ เฮ้ย ตึงว่ะ วี เก้า นี่คือผมลืม วี เก้า ไปเลยนี่ เอาจริงที่เพิ่งขายไปเนี่ย เพิ่งขายพันห้าโอนตรงเนี่ย ลืมเลยครับฟู คือแบบโคตรเจ๋งอ่ะ แหวน แหวนนี่สวยกว่า ประดับกาย รอบกายก็ประมาณนี้ครับ มังกรสีฟ้าสวยมาก เซฟก่อน มังกรสีฟ้าสวย มีหนูแฮมสเตอร์ไหมอ่ะ เราชอบหนูแฮมสเตอร์ ไม่มีไม่เป็นไร โอเค ไม่มี ไม่เป็นไรอ่ะ ใส่มังกรตัวอื่นมาแทนก็ได้ เนี่ย skin โอ้โห อันนี้โคตรขาว ขาวสว่างเลยอ่ะ หัวไหล่ สร้อย หาง ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนขา มีฉลามด้วยอะ ฉลามกัด มี เพนกวิน ประมาณนี้ครับ เซฟก่อน พิเศษ อันนี้น่าจะเป็นพื้น อืมมีเท่านี้ครับ พื้นก็มีเท่านี้ เฮ้ย พื้นสวยของ วี เก้า อีก อุ้ย อันนี้เป็นแสงเลยอ่ะ
ถูกใจไม่ขายแน่นอน
อุ้ย อันนี้เป็นดวงดาวเลย อันนี้คือแบบ อันนี้คือแบบสุดยอดครับ โอเคครับ ปิดคลิปแล้วนี่แหละ